กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้า ข้อยพามาเก็บเห็ดพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บเห็ด เห็ดอีหยังพี่น้อง อันนี้มาพ้อเห็ดข่าพี่น้อง เห็ดข่าช่วงนี้มันกำลังออกหลายพี่น้องเอ้ย ฝนเซาตก โอ้ มันจะแก่โพดแล้วพี่น้อง มีหลายหลายพี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะ ป๊า หลายอีหลีพี่น้อง มาเก็บนำกันพี่น้อง เก็บนำกัน ดีดอกมันยังงามอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดอันนี้มันสิเป็นอัน รสชาติมันสิหืนๆ เด้อพี่น้อง เอิ้นว่าเห็ดข่าพี่น้องเอ้ย เอิ้นว่าเห็ดข่า แล้วเอาไปนึ่งพี่น้อง ไปนึ่งเฮ็ดแจ่วบักนาว กินแซ่บคือหยังพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาพ้อหมู่แรกแหกหมานพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า เห็ดมันออกหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่มีเวลาไปหามัน ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยลงคลิปพี่น้อง ก็เป็นบ่สำบายเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ค่อยลงคลิปแล้ว ยังบ่ได้ตอบคอมเมนต์ ก็บ่ได้ไปหาเพื่อนๆ ทุกคน ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่สำบายพี่น้องเอ้ย บ่สำบายก็เที่ยวไปหาหมอสองมื้อแล้วพี่น้อง ก็บ่ได้ค่อยลงคลิป ก็บ่ได้ลงคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย ได้สองมื้อแล้ว มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องหลายๆ เด้อพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่า สิได้ไปเยี่ยมไปหาเพื่อนๆ คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ดอกมันแก่แล้วพี่น้อง แล้วก็จะเอาแต่ดอกมันอ่อนๆ เอาไปนึ่ง โอ้โธ่ เห็ดข่านี่พี่น้อง มันบานเน่ามาแล้วพี่น้อง มันบานแล้ว หอยเดือน้อยมากินเห็ด โอ้ หมากหอยมากินหมดแล้วพี่น้องเอ้ย หอยกินแข้งมันหมด พ้อเห็ดละโงกดอกเดียว หอยกินหมดแล้วพี่น้อง หอยน้อยๆนี่ หอยเดือน้อย ดอกน้อยนะ พี้ มันอยู่ในใบตองพี่น้องเอ้ย ดอกมันแตกเบิดแล้ว ปวกพี่น้อง ปวกกินมัน แต่ดอกมันยังแข็งอยู่ โอ้ เน่าเบิดเลย พู้นน่ะ